สวัสดีค่ะ พบกับรายการทายภาพยา โดยญาดาจะนำภาพยามาให้ทายว่าเป็นยารักษาโรคอะไร มีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว มาเริ่มกันค่ะ คำถามข้อที่หนึ่ง ยานี้รักษาโรคอะไร ข้อกอ โรคเบาหวาน ข้อขอ โรคลำไส้อักเสบจากแบคทีเรีย ข้อคอ โรคความดันโลหิตสูง ข้องอ โรคอีสุกอีใส เฉลยคำตอบคือข้องอ โรคอีสุกอีใสค่ะ ยานี้มีชื่อสามัญว่า อะไซโคเวีย เป็นยาต้านเฮอร์ปีไวรัส สามารถใช้รักษาโรคเริมที่ปากและอวัยวะเพศ โรคอีสุกอีใส โรคงูสวัด คำถามข้อที่สอง ยานี้รักษาโรคอะไร ข้อกอ โรคเบาหวาน ข้อขอ โรคซึมเศร้า ข้อคอ โรคความดันโลหิตสูง ข้องอ โรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบจากแบคทีเรีย เฉลยคำตอบคือข้อขอ โรคซึมเศร้าค่ะ ยานี้คือยานอร์ทริปไทลีน เป็นยารักษาโรคซึมเศร้า ยานี้สามารถนำมาใช้ป้องกันโรคไมเกรนกำเริบได้ คำถามข้อที่สาม ยานี้รักษาโรคอะไร ข้อกอ โรคเบาหวาน ข้อขอ โรคไขมันในเลือดสูง ข้อคอ โรคความดันโลหิตสูง ข้องอ โรคไมเกรน เฉลยคำตอบคือข้อคอ โรคความดันโลหิตสูงค่ะ ยานี้มีชื่อสามัญว่า คาร์วิไดลอน ใช้รักษาโรคความดันโลหิตสูง ยานี้ไม่ควรใช้ในผู้ป่วยโรคหอบหืดหรือโรคหัวใจเต้นช้า คำถามข้อที่สี่ ยานี้รักษาโรคอะไร ข้อกอ โรคเบาหวาน ข้อขอ โรคไขมันในเลือดสูง ข้อคอ โรคต่อมลูกหมากโต ข้องอ โรคไมเกรน เฉลยคำตอบคือข้องอ โรคไมเกรนค่ะ ยานี้มีชื่อสามัญว่า ซูมาทริปแทน เป็นยารักษาโรคปวดศีรษะไมเกรนและโรคปวดศีรษะคลัสเตอร์ คำถามข้อสุดท้าย ยานี้รักษาโรคอะไร ข้อกอ โรคเบาหวาน ข้อขอ โรคไขมันในเลือดสูง ข้อคอ โรคต่อมลูกหมากโต ข้องอ โรคหอบหืด เฉลยคำตอบคือข้อกอ โรคเบาหวานค่ะ ยานี้มีชื่อสามัญว่า เมทฟอร์มิน เป็นยารักษาโรคเบาหวานชนิดที่สอง โดยการลดการสร้างกลูโคสที่ตับและเพิ่มความไวของเนื้อเยื่อต่ออินซูลิน การทายภาพยาเสร็จสิ้นแล้ว หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับประโยชน์และความเพลิดเพลิน ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดจนจบคลิป ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆ สวัสดีค่ะ